สวัสดีครับ กีฬาเชียร์ลีดดิ้งเป็นกีฬาชนิดเดียวที่ทำหน้าที่ในการเชียร์ ซึ่งหัวใจหลักของการแข่งขันนั้นจะอยู่ที่การเชียร์และการตะโกน ในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า องค์ประกอบของการเชียร์นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง การเชียร์เปรียบเสมือนการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โดยความหมายอยู่ที่การเชียร์นั้น ส่วนใหญ่จะกล่าวถึงสถาบัน หรือองค์กร เพื่อให้ผู้ชมได้เปล่งเสียงไปพร้อมๆ กับทีมเชียร์เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วม และแสดงถึงน้ำใจนักกีฬา โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือการเชียร์และการร้องเป็นจังหวะนั่นเองครับ หากคุณผู้ชมได้ชมการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งอย่าลืมส่งเสียงเชียร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ ทีมนะครับ เพราะการดูกีฬาเชียร์ลีดดิ้งให้สนุกนั้นอยู่ที่สปิริตในการเชียร์ครับ
Run, jump.